ผมบำรุงรากผมขจัดรังแคด้วยนาโนเวช ใครไม่ป่วยยกมือขึ้นในช่วง Insight ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว เรายังอยู่ในประเด็นของเรื่องการดูแลเส้นผมให้ห่างไกลจากปัญหาต่างๆ ค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยถึงปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับหนังศีรษะ และการดูแลเส้นผมด้วยสมุนไพรธรรมชาติ แต่สัปดาห์นี้เราไป Insight กับปัญหาผมหยิกผมคันและผมหงอกกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้เราสองคนนะครับมาอยู่กับคุณภาชนีบูชาครับ เป็นผู้ที่เคยมีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะอย่างมากมาก่อนเลยครับ แล้วก็ปัญหาผมร่วงด้วย แต่ว่าตอนนี้คุณป้าหายแล้วครับ ผม
อืม
จะมาสัมภาษณ์คุณป้ากันหน่อยดีกว่าว่า
ค่ะ
หายเพราะอะไรครับ สวัสดีครับคุณป้าคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค
ับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับเรียกคุณป้าเลย
่ะ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะปัญหาที่บอกว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นมาหลายอย่างเลย
ค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้างคะเกี่ยวกับหนังศีรษะ
ค่ะก็จะมีผมร่วงนะคะ
อืม
ค่ะ
ผมร่วงแล้วก็คันศีรษะคันมากเลยค่ะคันยิบยิบคันเหมือนกับหนังศีรษะสกปรกอะไรอย่าง
อืม ครับ
อ๋อคันที่หนัง
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
ศีรษะเลยเห
ครับ
ค่ะมัน
รอคะ
อย่างเงี้ย
มันไม่ใช่คันศีรษะอย่างเดียวนะคะมันมีทั้งหนังศีรษะเจ็บด้วยอะค่ะเพราะว่า
ครับ อืม อ๋อ
อืม
สมัยป้าสาวๆเนี่ยป้า
ครับ
ค่ะ
ชอบทั้งโกรกผมดัดผม
ครับ
อ๋
พวกพวกสารเคมีเนี่ย
คือที่ใช้สาร
อ
ค่ะมัน
เคมีกับผมเนี่ยใช้มาแล้วหลายอย่าง
ค่ะเยอะค่ะใช้เยอะ
ครับ
อื
มากค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิด
ม
ค่ะใช่ใช่
อะไรขึ้น ตอนมันเกิดขึ้นแรกๆนี่เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหก็กลุ้มใจเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ครับอืม
คันศีรษะบางทีเราไปไหนมาไหนออกสังคมบางทีคันนี่เรา <chuckles>
เออ
ค่ะมันเสียบุคลิกเนาะ
ไป เออมัน <laughs> ใช่
เออไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
<laughs> เออ
ค่ะบางครั้งนี่นอนกลางคืนก็คันนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คันมากเลยค่ะ
ครับ
อ๋อ แล้วแก้ไขยังไงอะคะ
อืม นั่นน่ะ
ป้าก็เออไปหานู่นมาใส่หานี่มาใช้
ครับ อืม
ค่ะ
หลายๆยี่ห้อนะคะก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่อะนะคะ
ครับผม ครับแล้วมาใช้ตัวนาโนเวชได้ยังไงครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
นาโนเวนี่เผอิญก็เพื่อนเขาใช้แล้วได้ผลนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็มาแนะนำป้าใช้ครบหมดเลยนะคะ
อืม ใช้ทั้งสาม
ค่ะ
ใช้
สูตรเลย
ทุกสูตรเลยเหรอคะ
ค่ะสามสูตร
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ครบมาแล้วเอ
<laughs> ค่ะ
อ
เริ่มต้นใช้สูตรไหนก่อนนะคะ
ป้า ป้าใช้ตัวแรกก็คือตัวเขียวก่อนนะคะ
เออ เอาสีเขียวก่อน
ค่ะ
ค่ะแล้ว
นะครับ
อืม
ตอนหลังๆเราก็เออมันใช้ดีนะคะ
ครับอืม
ค่ะ
แล้วเกี่ยวกับพวกสมุนไพรป้าก็ชอบ
อา
ครับ
กลิ่นก็หอมแล้วไม่เหนียวนะคะ
ค่ะ
อืมขายแล้วมันดี
อืม
ค่ะ
ขึ้นดีขึ้นภายใน
อืม
ดีดีขึ้นใช้ตอนเริ่มต้นนั้นประมาณสักเดือนกว่าๆอะไรเงี้ย
ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ ครับอืม
ค่ะ
เราก็รู้สึกมันเปลี่ยนแปลงมา
อ่าความเปลี่ยนแปลงคืออะไรบ้างครับ
อืม
ค่ะ
ผมหายร่วง
ข้อนี้สำคัญนะคะผมหายร่วงเนี่ย
ครับ อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าผมร่วงเนี่ยตกใจนะคะเข้าห้องน้ำสระผมเนี่ยหูผมร่วงมาก
ครับอืม ครับครับ ขอโทษคุณป้า
อืม
ค่ะ
ผมตอนนี้ผมจริงหมดไหมฮะ
โอ้จริงค่ะ
เออจริง
โอ้โฮ
<laughs> จริงๆ
อ๋อ
โอ
ค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะอันนี้
จ้ริงๆ ไม่ใช่เรื่อง
นั่นน่ะสิ
อันนี้ผมหนาจริงๆนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ถูก เพราะว่าถ้าสมมติพูดถึงคนที่ทำ
ค่ะ
เออ
เคมีมาเยอะแล้วก็
อืม
ค่ะ
คนที่มีปัญหาผมร่วงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันไม่น่าจะหนาได้ขนาดนี้นะ
อ่าเนี่ยอันนี้เป็นเรียกว่า
ค่ะ
เออ
เป็นชั้นๆเลยนะเป็นเลเวล
ค่ะ
เออใช่
เลยนะ
ก็
นะครับ
ๆ
คนในวัยเดียวรุ่นเดียวกันเนี่ยที่เขายังไม่ได้ใช้อะนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เขาก็เออทำไมผมคุณดีจังอะไรอย่างเงี้ยเงี้ย
อ่า
อืม
ครับ
เราก็ต้องยอมรับอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ว่าของเขาดีจริงๆ
ครับผมอืม
ค่ะแล้วตอนนั้นปัญหาที่บอกว่าเจ็บหนังศีรษะ
เจ็บอ่าเจ็บหนังศีรษะ ดี
บอกว่า
โอ้
ขึ้นไหมครับ
โอ้โหเยอะเลย
ดีขึ้นอัศจรรย์ม
ครับ
อืม
าก
อืม
อืมดีขึ้นยังไงบ้างอะคะ
คือ นี่ไม่เจ็บนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะเมื่อ
ค่ะ
ครับเออ
ก่อนนี้จะแบบว่าโอ้โหเจ็บ
ที่มันต้องคันๆเจ็บๆนอนนอนแล้วก็เออ
ค่ะเจ็บจริงๆนะคะเอานิ้วจี้เนี่ยโอ้โหเจ็บมากเลยเจ็บ
อ
ครับผม
ค่ะ
ืม
มันหายไปภายในระยะเวลาประมาณเท่าไรครับอาการเจ็บหนังศีรษะ
เออมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะคะ
ครับอืม
ค่ะ
ค่อยๆหายไปเรื่อยๆหลัง
ครับผม
อืม
จากเราใช้เนี่ยก็ดีขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับ
ดีขึ้นทุกอย่างทั้งผมก็หยุดร่วงค่อยๆหยุดร่วง
อืม ครับ
คันศีรษะนี่ก็ไม่ไม่คันแล้วอ่ะ
ค่อยๆหายไป
ค่ะ
ครับผมหลังจากนั้นก็ยังใช้ต่อเนื่องมาถึงวันนี้ไหมครับ
ไม่คันแล้ว ค่ะต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณภาชนีบูชามากๆ
วัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆนะครับในเรื่องของปัญหาทางศีรษะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ผมร่วงครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
มากค่
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ปัญหาของเส้นผมเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่กวนใจจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาคุยกับคุณหมอแพทย์ทางเลือกท่านหนึ่งครับคุณหมออัญวุฒิช่วยวงญาติครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอค
สวัสดีครับคุณหมอคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ับ
ครับ
ค่ะเมื่อกี้ที่เราสองคนไปคุยกับคนหนึ่งเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ครับ
มันเป็นปัญหากวนใจมาก
อืม
อือฮึ
คือไอ้ผมหยิกแล้วผมคันเนี่ยมันคือมันแบบเสียบุคลิกอะคุณหมอ
อืม
อืม
มันแบบไปคันแล้วก็ต้องเกาหรือ
ครับ
เกาอืม
แบบก็ต้องดึงออกตลอดเวลาเลย
อือฮึ
อืม
มันก็ต้องดูว่าไอ้คันเนี่ยมันเกิดจากอะไร
อืม
ส่วนหนึ่งเลย
อ่ะ
ผมคัน
เนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องของการติดเชื้อ
อื
ครับ
ม
อืม
ติดเชื้อราพอพอเราคันก็เกาเนี่ยไม่ได้เกา
ครับ
ค่ะ
ผมเนี่ย
ครับ
เออเกาหนังศีรษะ
นะมันเกาหนังศีรษะ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากเชื้อราตัวนี้แหละ
อืม
อื
แล้วแก้ไขยังไงครับ
นะครับ
ม
ยาทาแก้เชื้อราหรือว่าอะไรเงี้ยช่วยไหม
แก้ไขก็ ก็จะเป็นเชื้อราก็รักษาเชื้อรา
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันเป็นอาการอักเสบจากอะไร
อืม อืม
อืม
สารอาหารบกพร่องไหมอ่าอันนั้นอันนั้นคือหลักหรือว่ามีของเสียที่ไปทำให้มันเกิด
ครับ ครับ
ปัญหา
ค่ะอืม
อืม
เพราะนานวันเข้านานว่าบริเวณที่มันอักเสบ
ครับ
นะครับสิ่งที่เราพูดไปการขั้นขึ้นก่อนนั้นคือมันก็ค่อยๆหลุดร่วงไป
ครับ
ค่ะ
อืม
แพทย์ทางเลือกเราก็มองว่าอ่ะถ้าเราก็หาสาเหตุให้แล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปรักษาที่เหตุเป็นเชื้อราก็ให้
อืม
อืม
ยาฆ่าเชื้อรา
ครับผม
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องของการอักเสบก็ให้สารการอักเสบหรือหาว่าไอสาเหตุที่มันเกิดการอักเสบมันทำลายเนื้อเยื่อของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรอนุมูลอิสระไหมเรื่องโลหะหนักไหม
อืม อืม ครับ ครับครับ
ค่ะผมหงอกเกี่ยวด้วยเหมือนกันไหม
ไม่หาย ผมงอกเนี่ยมันเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ผมงอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ต้องดูว่าหนึ่งเชื้อชาติอย่างเช่นคนเอเชียเนี่ย
อืม
คนเอเชีย
จะผมงอกเร็วกว่าคนตอนทางตะวันตก
อ๋
อ๋อ
อืมดังนั้นแล้วนี่สามสิบเริ่มเริ่มมีแล้วเริ่ม
อ
เริ่มมีแล้ว
ค่ะ
มีแซมขึ้นนิดๆแล้ว
ใช่มันจะมีเล็กๆน้อยๆครับ
เนี่ยแต่คนตะวันตกเนี่ยมันจะ ช้ากว่า ผมงอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมีการสร้างก็เรียกว่าเม็ดสีผิวตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ของของผมเนี่ยมันน้อยลง
อือฮึ
ครับอืม
มันน้อยลงก็อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ
ครับ
ค่ะ
อันหนึ่งที่คือเจอก็คือความเครียด
ที่เจอบ่อยๆความเครียด
สองขาดสารอาหาร
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ที่จะไปหล่อเลี้ยง
อ
นะครับตรงนั้นืและ
อืม
ม
ของที่ผมพูดประจำคือของเสีย
ครับ ของเสีย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอนุมูลอิสระหรือโลหะหนักมันก็
ครับ
ทำให้เรื่องของผมหงอกเกิดขึ้นได้
อืม ครับ
แต่ถ้าหงอกแล้วเนี่ยโอกาส
อ๋อ
ครับ
ที่จะแก้กลับมาเนี่ยค่อนข้างยากคือหมายถึงว่าเอาหงอกแล้วหงอกเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่หงอกหรือเริ่มเริ่มเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อเรารู้ว่าเริ่มมีขนผมหงอกสักเส้นสองเส้นแล้วเนี่ยเราเริ่มดูแล้วว่าเอ๊ะปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดเอ๊ะพ่อแม่เราหงอกเร็วไหม
ครับ ครับ
ถ้าเกิดพ่อแม่หงอกเร็วก็ต้องทำใจ
อ๋อ ค่
อ๋อ
ถูกไหมอันที่สองก็
ะ
เออทำใจไว้ก่อน
คือสารอาหารที่เราเคยบอกเช่นงาเอยธาตุเหล็กสังกะสีถูกไหมฮะพวกนี้
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
มันจำเป็นต้องกิน
ไอ้ ไอตัวบำรุงผมทั้งหลายเนี่ย
อื
อ่าใช่หรือ
ก็หามาทาน
ม
เรื่องโปรตีนเพราะมันเป็นตัวของผมเลยใช่ไหมผม
ซะหน่อย ครับ
ค่ะ
ประกอบด้วยโปรตีนถูกไหมเป็นหลักใช่ไหมกรดอะมิโนต่างๆเงี้ยเราก็ต้องเติมเข้าไป
ครับ งั้นก็ถามคุณหมอหน่อยดีกว่าครับว่าตัวสมุนไพรอะไรบ้างที่เขาเอามาใช้ในเรื่องของดูแลเส้นผมอะครับ
ครับ ที่เราเคยใช้กันมาก่อนเนี่ยน้ำมันน้ำมันมะพร้าว
ครับ น้ำมะพร้าวอ่า
อืม
นะครับไพล
นะครับ
ค่ะ
ไพลเนี่ย
ดอกอัญชันแล้วก็มีเรื่องของเอ่อสารอาหารที่เรียกไบโอติน
อืม ไบโอตินอ่า
ค่ะ
ธาตุเหล็ก
อื
ธาตุเหล็ก
อ่าแล้ว
ม
อืม
ก็มีกล้วย
กล้วยอ่า
ค่ะ
งา
งา
อ๋
อ่าโอ้ยหลากหลายเลยที่เป็น
อ๋อ
อ
ธรรมชาติใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เราพวกนั้นเราไม่ค่อยรู้รู้แต่เรื่องของอัญชันเนี่ยเยอะ
เออ
ครับอืม
น้ำมันมะกอกเนี่ยเยอะไพล
เออ
ครับ
เนี่ยเยอะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เอามาทำเป็นโลชั่นหรือเป็น
อ
อ๋อ
แชมพู
คืรับผม
มค่ะ
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้บางครั้งเนี่ยต้องบอกให้ล่วงหน้าว่า
ครับ
บางคนเนี่ยตอบสนองต่อการรักษาไม่เหมือนกันนะไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ว่าใช้เหมือนกันแล้วอุ้ยทำไมเธอ
เออ
ผมดีแล้วทำไมฉันยังไม่ดีมันก็อยู่ที่ตัวของเราว่า
เออ
อ่า
ค่ะ
เราจะรับสารพวกนั้นนะแล้วตอบสนองต่อการรักษามากน้อย
อ่า
อ
แค่ไหน
ครับผืมเออ
นะครับ
มค่ะ
นะ
แล้วแต่คนแล้วแต่คนว่า
แล้วแต่คน
เออ
งั้นเถอะนะอย่าเพิ่งไปน้อยเนื้อต่ำใจ
ด้วยนะ ใช่ครับ
ค่ะ <laughs> ต้องฉะนั้นลองดูก่อนละกัน
ใช่ต้องลอง
ครับ
อันนี้ไม่เสียหลาย
ดูก่อนไม่เสียหลาย
อืม
นะคะวันนี้ขอขอบคุณคุณหมออนิวุฒิช่วยวงญาติมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเอสติก้าคลินิกครับอยู่ที่ซอยนาทองหรือว่าซอยรัชดาภิเษกซอยเจ็ดครับผม
่ะ เมื่อกี้เราได้ไปพูดคุยกับผู้ที่มีปัญหาผมหยิกผมคันแล้วก็ผมหงอกกันไปแล้วนะคะ
ครับ
รวมถึงได้ไปพูดคุยกับคุณหมอด้วยนะคะว่าในวิธีการแก้ไขปัญหาในแบบฉบับของแพทย์เนี่ยเขาทำกันยังไง
อืม ครับ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราจะมีเรียกว่าเป็นสูตรสมุนไพร
อืม ครับ
ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ด้วย
ครับไม่ใช่ใครที่ไหนสูตรสมุนไพรนาโนเวชครับผมตอนนี้เราอยู่กับคุณณัฐนราจุลเวชแล้วครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่
สัวัสดี
บ
ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณณัฐเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันไปแล้วในเรื่องของวิธีการเขาเรียกว่าเกริ่นหัวเลยนะเกริ่นหัวว่าวิธีการดูแลผมร่วงผมงอกผมผมไม่ดำผมไม่ขึ้นสักทีเนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับคุณณัฐถึงสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs>
ค่ะ
อืม
ก็คือเริ่มจากสูตรของทางคุณแม่ก่อนนะคะ
ครับ
ที่เคยเกริ่นไปแล้วว่าคุณแม่เนี่ย
อืม
เอ่อ ทำสูตรที่มาโดย
อืม
ผมร่วง
ค่ะ
ครับ
แต่เรานำมาวิจัยต่อจากการที่ลูกค้าเนี่ยโทรศัพท์มาหาเรา
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็คุยกับเราว่าเขามีปัญหานะ อย่างเช่นรังแคเชื้อราบนหนังศีรษะ
อืม
อื
ครับ
ผมหยิก
ม
อืม
ผมคัน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็นำไปวิจัย พอไปวิจัยต่อเราก็เริ่มรู้ว่า
ครับ
เออ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมร่วง
อืม
เกิดจาก
อ๋อ
อ๋อ
พฤติกรรมของเรา
ค่
ครับ
ค่ะ
อืมพฤติกรรมอะไรบ้างครับที่ที่ที่มัน
ะอืมนั่นน่ะสิคะ
ก็
ทำทำให้เกิด
สระผมแล้วก็นอนเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องหมวก การใส่หมวก
การใส่หมวกนะครับ
ค่ะ
ทิ้งไว้ แล้วก็ไม่มีการทำความสะอาดหมวก
อืม แล้วเราเราแก้ไขปัญหาเขายังไงนะสูตรสูตรสมุนไพรมันมีอะไรบ้างอะครับ
ถ้าเป็นผมหยิกผมคันเชื้อรารังแคเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยจะเป็นสูตรสอง
สูตรสอง
อืมสูตรสองคือ
ค่ะ
อืม
อะไรคะ
จะเป็นสูตรเกี่ยวกับ anti dandruff ค่ะ
อ๋
ครับผมสูตรสอง
ค่ะ
อ
นี่สีฟ้าครับ
สีฟ้า
ค่ะ
ผมดูมาแล้วตัวสูตรสมุนไพรตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับข้างในมีอะไรบ้างนะฮะขออีกทีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังคงมีน้ำมันมะพร้าวอยู่
อืม น้ำมะพร้าวอยู่อืม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำมันเปปเปอร์มินต์
อ
ครับ
ค่ะ
ื
อ๋อ เป็นน้ำมันหอมระเหยเปปเปอร์มินต์
ค่ะ อ๋
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ
ใช่ค่ะ
ในการช่วยให้ผมอะไรผมหยิกผมคันดีขึ้นใช่ไหมครับ
แล้วก็มีอีก สิบแปด ชนิดเช่นกัน
สิบแปด
อ
อืม
ค่ะ
ื
ครับ
แต่ว่าไม่เหมือนกับกับตัวแรก
ม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราเราแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด
อืม
อะฮะ
ค่ะ
ครับ อย่างเวลาเราใช้ตัวสูตรสองนะครับ ตัวฆ่าเชื้อแล้ว
ค่ะ
ผมหยิกผมคันนี่มันจะ
ค่ะ
มันจะเป็นยังไงครับ สภาพผมมันเป็นยังไง มันร่วงหรือว่ามันจะหายหยิกเลยฮะ
ผมหยิกเนี่ยยังไงมันก็ต้องร่วงไปนะคะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่ามันจะงอกขึ้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็
อ๋อ ครับ
ไม่หยิกแล้ว
อื
แล้วก็ส่วนของ
อืม
ม
ความคันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นน้อยลงจน
อืม
อ๋
ครับ
จนกระทั่งไม่มีเลย
อ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผมหยิกในที่นี้ก็คือเป็นคนที่มีผมปกติแต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่มันเป็นผมหยิก
ครับ
หยิก
อืม
ไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วเป็นผมหยิกเลยอันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อาไม่ใช่นะ
โอเคผมหงอกก็ใช้อันนี้ได้เหรอคะ
ผมหงอกเนี่ยจะแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว
ครับ
anti hair loss ค่ะ
อ๋
ค่ะซึ่ง
อืม
อ
เราสามารถสลับกันใช้ได้
ครับ
ค่ะ
ระหว่าง anti dandruff กับ anti hair loss
Anti Hair Loss คือสี
สีเขียว
สีเขียวคือสูตรหนึ่ง
ส่วนหนึ่งค่ะ
อือฮ
อ๋อ คือหมายความว่าสูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยสามารถใช้สลับกันได้
ึ
ใช่ค่ะพอปัญหาผมหยิกผมคันรังแคเชื้อราหายไป
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
แล้ว
ครับ
เราก็กลับมาใช้ตัว anti hair loss เพื่อที่จะช่วยในรักษาเรื่องผมหงอก
อืม อ๋อ ครับ
ค่ะ
กับผมร่วง
อื
อ๋
ค่ะ
ม นะครับ
อ
ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับถึงจะเริ่มเห็นผล เอาที่เราใช้มาแล้วกับเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ใช้ที่ที่เขาโทรมาสอบถามอะครับ
ถ้าเรื่องรังแคนะคะ
อืม
ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เขาจะเริ่มเห็นแล้วว่ารังแคเขาลดลง
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใช้ไป
อืม
หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่ารังแคเขาหายไป
ครับ
อื
ค่ะแต่
อืม
ม
ก็ทาง call center ก็จะ
ครับ
บอกเขาว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ อาจจะต้องแบบสระผมเป่าผมให้แห้งนะคะมีการใส่หมวกใส่หมวกกันน็อกหรืออะไร
อืม
อืม
เงี้ยค่ะ ก็คือให้รู้จักเช็ดทำความสะอาด
ค่ะ อ๋
ครับ
ค่ะ คือยังไงต้องช่วยกัน
อ
ครับ
ต้องช่วยกันถ้าอยากหาย
ค่ะ
อา
ค่ะ
เออ
คนไข้ที่ใช้หรือว่าผู้ ผู้ใช้เขาบอกว่ายังไงบ้างหลังจากใช้ไปแล้วอะนะครับอืม
ใช้ไปแล้วเขาก็รังแคเขาก็หายไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็กลิ่นอับเนี่ยเวลาเขาไปทำผมเนี่ย
อืม ครับ
ช่างทำผมก็ก็จะบอกว่าเอ้ยกลิ่นที่เคยแบบกลิ่นอับๆเวลาที่ไดผมนะคะ
อืม อ๋อ
หายไปแล้ว
อืม
ครับ
ก็คนที่ผมร่วงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ช่างทำผมเช่นกันเขาก็จะบอกกับทางลูกค้ามาว่าอุ้ยมีลายผมเล็กๆขึ้นนะพี่ไปทำ
อืม ครับ
อืม
อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ก็จะเป็นแบบนั้นเขาก็จะโทรศัพท์มาหลังจากนั้นเขาก็เอาของเราไปขาย
อ๋อ
โอ้โฮ
โอเคเป็น dealer ไปเลยในตัว
เป็น dealer ไปเลยค่ะ
เออ
อา
ค่ะวันนี้ได้ความรู้เต็มๆเลยค่ะคุณเรื่องของปัญหาผมหยิกผมคันแล้วก็ผมหงอก
อืม ครับ
แต่ว่าสัปดาห์หน้า
อืม
ใครที่รู้ตัวว่าเป็นผู้ชายยกมือเลย <laughs> อย่างคุณเลยมีปัญหาใช่ไหมเห็นว่ามีปัญหาอยู่ส่วนใหญ่คุณผู้ชายจะมีปัญหาเรื่องของผมร่วงหรือว่าหนังศีรษะล้านนั่นเองค่ะสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เพราะเราจะตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม ครับ ครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณณัฐนราจุลเวชมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ